อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะฮะวันนี้ ขนาดคุมกำเนิดพวกมึงยังเกิดกันมาได้เลยซ่า อ่ะ
No, I won't drop
เพลงนี้เลยอ่ะ
like everybody else
มันเล่นยังไงเพลงนี้มันเล่นยังไง อ่ะ โดดเนาะ แล้วกูเชื่อว่าผู้ชายหลายคนดูท่อนต่อไปแน่นอน ออกมา อ่ะเก๊โดดด้วยอ่ะเดี๋ยว โอ้โห เชอะเชอะ โดดโดดโดดมา อย่า ไอสุดไอสุดไอสุดอย่าอยู่เฉยๆไอสุดไม่ต้องกลัวหลุดนะฮะเดี๋ยวเสียบใหม่ฮะ เฮ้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  ไอสุดมาไอสุดอ่ะไอ1,500เป็นเหตุสังเกตได้ เด้ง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  เอวมานะเอวมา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  มาจ้านางโอจัดไปฮะ ชื่ออะไรนะ น้องไม้เดี๋ยวพี่มีเพลงให้น้องไม้นะครับผม น้องไม้บอกคุณรีบออกดีกว่า คุณไม่อยู่
No, I won't drop
โอเคยาวไปนะผมมา
like everybody else
ยินดีต้อนรับสู่ BKK เบ็ดด้วยกับ BKK 13ครับวันนี้อยู่กับน้องโอนะครับผม ถ้าใครอยากติดตามนะครับพิมพ์ไปเลยครับกับ Facebook อลิสฟิตจุงเบยนะครับผมมา ตามเข้าไปดูความฟิตนะครับผมด้านในนะครับผมมา โอเค โอเคป่ะ เอวมาเอวมาเอวมาอ่ะ ใส่เอวหน่อยใส่เอวหน่อย อย่าลืม add ไลน์ไปนะครับผมกับ BKK 13นะใส่ at นำหน้าด้วยย้ำว่าต้องใส่ at นำหน้าด้วย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันโดนไฟช็อตยังไงไม่รู้อะ <laughs> เนี่ยคนเต้นได้ก็ไม่มาเต้นให้ดู สวัสดีน้องเคนมึงมันดื้อด้วยเหรอ